สวัสดีเพื่อนๆจ๋า ท่านแปรมาแล้วจ้า ขณะนี้มาแถวลาดปลาเค้าครับผม ในมุมมืดครับผม ในยามที่ทุกคนนอนกันครับผม ท่านแปรก็ออกหาเลาะครับผม อันนี้โฟกัสอย่างละเอียดเลยครับผม ทดลองไฟรถใหม่ครับผม ตอนนี้เริ่มกระพริบกระพริบแล้ว เขาบอกว่าคุณต้องไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่าคุณขี่มาถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรแล้ว การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรกจ้า พรุ่งนี้ให้ท่านแปรไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะจ๊ะ รถของท่านจะได้ขี่สะดวกขึ้นอีกครับผม แสงสว่างในยามค่ำคืนครับ นี่คือปรับความละเอียดนะครับ ถ้าไม่มีไฟรถเนี่ยมืดตึ๊ดเลยพี่น้อง นี่ กล้องผมเนี่ย อยู่ที่ลาดปลาเค้าครับ ขณะนี้ตีสามเพื่อนๆจ๋า ดูสิ นี่ใกล้ๆตีสามครับผม ไฟกระพริบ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 รอการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนถ่ายให้ครับ ไปต่อกันเลยครับ พี่มันจน หน้ามนถึงจากจร โอ้ เหมือนรถยนต์เหมือนกันนะเนี่ย <coughs> อืม เหมือนรถไฟเบนซ์เลยพี่น้อง อ้าว ธรรมดาเนี่ย แสงสว่างเหมือนไฟเบนซ์เลยทีเดียว เจ๋วเจ๋ว ไฟต่ำนะไม่ได้เปิดไฟสูงครับ ไฟสูงเอาไว้เปิดกลางวัน ไม่รู้สองตาผู้ใช้รถใช้ถนนหรือเปล่า เราเปิดไฟสูง ในตอนกลางวัน นี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน น่าจะส่องนะผมว่านะ เพราะมันสว่างสวาย ตอนนี้อยู่ลาดปลาเค้าเจ็ดสิบสองครับกระพริบกระพริบกระพริบนี่ เห็นไหมพอเจอแสงสว่างมันก็จะเห็นเดี๋ยวนะนี่ลาดปลาเค้าเจ็ดสิบสองถนนลาดปลาเค้าครับ ตอนนี้ก็อยู่บนถนนลาดปลาเค้านะครับผม ออกหาเลาะอยู่ มาส่ง ออเดอร์ครับ ท่านแปลพูดเพราะไหมครับเพื่อนๆพี่ๆจ๋า ผมว่าไม่เพราะนะจ๊ะถ้าเพราะกดหนึ่งด้วยนะครับ ถ้าเพราะก็ กดหนึ่งพร้อมหัวใจมาให้ท่านแปลด้วยครับขอบคุณครับ ว่าวหวานหวานพี่น้อง ปาน ปานกินข้าวกับน้ำตาลพุ่นแล้วถ้าว่าหวานหวานก็ได้ อ๋อลาดปลาเค้ากมสอง ออกไปใกล้ถึงแล้วครับเนี่ย ใกล้ถึงอ่าปากซอยแล้ว รามอินทราครับผม โอ้ลาดหน้ายอดผักนี่ก็ยันหว่างเหมือนกันพี่น้องอยู่ที่กมสอง โอ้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  ตกฝาท่อพี่น้อง แปรไม่ชอบเลยฝาท่อเนี่ย อืมมันทำให้ขี่รถไม่เสถียรพี่น้อง อยู่ที่ลาดปลาเค้าเท่าไหร่ เก้าสิบสามจ้า ขอขอบคุณครับเพื่อนๆจ๋า ตรงนั้นก็ถนนรามอินทราครับตรงนั้น อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจท่านแปรด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายปูนปูน